ยี่สิบบาทก็คือ
ดู สุดยอด โอ้ยชอบครั้งแรกติดใจเลยอะ
นวดถึงมากทุกคนทุกคนดูกับเครื่อง Krotron
เก้าอี้นวดตัวตั้งแต่หัวคอบ่าไหล่หลังก้นแขนขาด้วยเก้าอี้นวดตัวเดียวในราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทกับการให้บริการ สิบ นาทีที่ไม่ต้องมีคนมานวดแต่เป็นเก้าอี้นวดแบบไฟฟ้าเครื่องนี้ซึ่งเขามีบริการแล้วล่ะครับหลากหลายทั่วประเทศเลยหลายสาขาทั่วประเทศเลยวันนี้เรามาเลือกใช้บริการที่สาขาบิ๊กซีลาดพร้าวสาขาสองชั้นหนึ่งโซนข้างธนาคารกรุงไทยด้านข้างทางไปห้องน้ำนั่นแหละถูกแล้วมีเก้าอี้นวดไฟฟ้า Krotron ไว้คอยบริการแล้วตรงจุดนี้นะถึงสามตัวด้วยกัน
บอกเลยว่าถ้ามีเวลานวดสักชั่วโมงเอาให้หลับสบายตัวมากทุกคน
เสร็จแล้วนี่ก็คือ ยี่สิบ บาทนะครับ ที่ใครไม่เคยลองมานวดต้องรีบมาลองเลยราคาดีมากๆเลยนะโอ้โหหัวคอไหล่ก้น แขนขา ได้หมดเลย
จำชื่อแบรนด์ไว้นะเก้าอี้นวด Krotron ไม่ต้องเตรียมเหรียญมานะเขาใช้แบงก์กัน
ยี่สิบบาทก็คือ
ดู สุดยอด โอ้ยชอบครั้งแรกติดใจเลยอะ
นวดถึงมากทุกคนทุกคนดูกับเครื่อง Krotron
เก้าอี้นวดตัวตั้งแต่หัวคอบ่าไหล่หลังก้นแขนขาด้วยเก้าอี้นวดตัวเดียวในราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทกับการให้บริการ สิบ นาทีที่ไม่ต้องมีคนมานวดแต่เป็นเก้าอี้นวดแบบไฟฟ้าเครื่องนี้ซึ่งเขามีบริการแล้วล่ะครับหลากหลายทั่วประเทศเลยหลายสาขาทั่วประเทศเลยวันนี้เรามาเลือกใช้บริการที่สาขาบิ๊กซีลาดพร้าวสาขาสองชั้นหนึ่งโซนข้างธนาคารกรุงไทยด้านข้างทางไปห้องน้ำนั่นแหละถูกแล้วมีเก้าอี้นวดไฟฟ้า Krotron ไว้คอยบริการแล้วตรงจุดนี้นะถึงสามตัวด้วยกัน
บอกเลยว่าถ้ามีเวลานวดสักชั่วโมงเอาให้หลับสบายตัวมากทุกคน
เสร็จแล้วนี่ก็คือ ยี่สิบ บาทนะครับ ที่ใครไม่เคยลองมานวดต้องรีบมาลองเลยราคาดีมากๆเลยนะโอ้โหหัวคอไหล่ก้น แขนขา ได้หมดเลย
จำชื่อแบรนด์ไว้นะเก้าอี้นวด Krotron ไม่ต้องเตรียมเหรียญมานะเขาใช้แบงก์กัน
ยี่สิบบาทก็คือ
ดู สุดยอด โอ้ยชอบครั้งแรกติดใจเลยอะ
นวดถึงมากทุกคนทุกคนดูกับเครื่อง Krotron
เก้าอี้นวดตัวตั้งแต่หัวคอบ่าไหล่หลังก้นแขนขาด้วยเก้าอี้นวดตัวเดียวในราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทกับการให้บริการ สิบ นาทีที่ไม่ต้องมีคนมานวดแต่เป็นเก้าอี้นวดแบบไฟฟ้าเครื่องนี้ซึ่งเขามีบริการแล้วล่ะครับหลากหลายทั่วประเทศเลยหลายสาขาทั่วประเทศเลยวันนี้เรามาเลือกใช้บริการที่สาขาบิ๊กซีลาดพร้าวสาขาสองชั้นหนึ่งโซนข้างธนาคารกรุงไทยด้านข้างทางไปห้องน้ำนั่นแหละถูกแล้วมีเก้าอี้นวดไฟฟ้า Krotron ไว้คอยบริการแล้วตรงจุดนี้นะถึงสามตัวด้วยกัน
บอกเลยว่าถ้ามีเวลานวดสักชั่วโมงเอาให้หลับสบายตัวมากทุกคน
เสร็จแล้วนี่ก็คือ ยี่สิบ บาทนะครับ ที่ใครไม่เคยลองมานวดต้องรีบมาลองเลยราคาดีมากๆเลยนะโอ้โหหัวคอไหล่ก้น แขนขา ได้หมดเลย
จำชื่อแบรนด์ไว้นะเก้าอี้นวด Krotron ไม่ต้องเตรียมเหรียญมานะเขาใช้แบงก์กัน